ครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้จะนำมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ชมกันมีสองเล่ม <coughs> ก็จะมีขนาดที่เป็นขนาดพกพานะครับ แล้วก็สาริกา เดี๋ยวขอจากสาริกาก่อนละกัน เพราะว่า ขนาดพกพาเล่มเมื่อกี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับ เล่มนี้เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนี้เอง ความยาวเขาจะอยู่ที่สามนิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดเขาประมาณสองนิ้วนะครับ เป็นหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลที่สวยมากๆเลยเล่มนี้ แล้วก็สภาพ ดีมากด้วย มีดไม่ช้ำอะนะครับ เหมือนไม่ค่อยผ่านการใช้งานเท่าไหร่ แต่เป็นมีดแท้ทันยุคแน่นอน ลายลึกล่องก็ชัด สวยมากเลย เล่มเล็กๆนะครับ สามารถนำไปเลี่ยมกรอบกันน้ำขึ้นห้อยคอได้สบายเลยครับ เก่าสวยมาก เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ ด้ามงาก็จะฉ่ำสีเหมือนน้ำผึ้งเลย มีร่องรอยการแตกลายงาเป็นธรรมชาติ ขนาดเล่มเล็กๆแบบนี้แต่ว่าร่องรอยการแตกลายงาก็ยังคงชัดเจนนะครับ สวยงามมาก เสมาเปลวเพลิง ชัดเจนสวยงาม แล้วก็มีตะกรุดสามดอก ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ก็อาจจะมีบางที่ก็อาจจะ เอ่อมีมากกว่านี้นะครับ บางที่ในที่นี้หมายถึงบางเล่มนะครับ อาจจะมีสามดอกหกดอกเก้าดอกเจ็ดดอก ดอกเดียวก็มีไม่มีตะกรุดก็มีนะครับ บางทีตะกรุดสามกษัตริย์ก็จะขึ้นเป็นเงินทองนาคชัดเจนเลย แต่นี่รู้สึกว่าจะมีนาคกับเงินนะครับ นาคสองดอกแล้วก็เป็นเงินดอกหนึ่ง แต่ก็ยังคงซึ่งความงดงามไว้อย่างเป็นเอกลักษณ์นะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ข้างแห้งไม่มีโยกไม่มีคอนเลยครับ สวยงามมากคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับเล่มนี้ พุทธคุณดีเข้มขลังแน่นอน เก่าแก่สวยงามมาก มีสภาพเหมือนแทบไม่ค่อยผ่านการใช้งานเลยนะครับ เก็บรักษาไว้ได้เป็นอย่างดีใบออกเป็นเหล็กสีขาวๆด้วย เก่ามากเลย กันแล้วก็แหมเขาเนี่ยจะรัดด้วยทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ ทั้งทั้งคู่เอ่อ ทั้งทั้งสองอย่างเลยก็คือทั้งแหมทั้ง กัน เป็นวัสดุ เดียวกันนะครับ ทองฝาบาทหรือทองเหลืองโบราณเหมือนกัน สวยมากเลยครับ ความยาวกระทัดรัดดีมาก สามนิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็สองนิ้วนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ก็เป็นหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เล่มนี้ก็สวยเหมือนกัน เป็นขนาดพกพา ความยาวเล่มนี้จะอยู่ที่แปดนิ้ว เฉพาะตัวใบมีดเขาก็จะอยู่ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ สี่นิ้วครึ่ง สวยงาม ขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลย รัดหวายเก่าๆเลยครับ อายุเป็นร้อยปีแล้ว รู้สึกว่าจะเก่ากว่าเล่มเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ แต่ก็ทันยุคหลวงพ่อรุ่งปลุกเสกเหมือนกัน กันเขาจะเป็นเงินผสมกับแร่พวกโลหะนะครับ พวกดีบุก พวกเหล็กขาวประมาณนี้ ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน สวยงามเหมือนกันเลย ขนาดกระทัดรัดพกพากำลังดี สันใบมีดหนาดีด้วย ตะกรุดสามดอก ไม่แน่ใจว่าเป็นทองคำหรือทองเหลืองนะครับ ตะกรุดสามดอกของเขา ใบมีดเป็นเหล็กออกสีขาวๆ ลายเสมา เปลวเพลิงก็ชัดเจนสวยงาม เก่าแก่สวยงามนะครับ มีดก็ทรงออกเป็นทรงปลาหมอ ทรงอ้วนๆป้อมๆนะครับ เป็นทรงที่ได้รับความนิยมสูงทั้งหลวงพ่อรุ่งแล้วก็หลวงพ่อเดิมเลยครับ ทรงนี้ เก่าแก่สวยงาม ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ พุทธคุณดีครอบฟ้าจักรวาล ใช้แทนมีดหลวงพ่อเดิมและครูบาอาจารย์อื่นๆได้สบายเลยครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งท่านก็สุดยอดเหมือนกัน ทำมีดก่อนหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ความแน่นของข้าง ความเก่าของโลหะนะครับ ทันยุคหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอน ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ ดูง่ายมากเลยครับ มีดเล่มนี้แท้ตาเปล่าทั้งสองเล่ม ก็อยู่ที่ทุกท่านจะตัดสินใจนะครับ ชอบเล่มไหนก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ